ดีชาวเน็ตทั่วโลก สวัสดียามมื้อเช้าอยู่จังหวัดนครพนมอีกแล้วอีกแล้วพี่น้องเอ้ยอยู่นี่ละ มองที่เป็นศูนย์ร่วมหัวใจของคนไทยและกะทั่วโลกครับทั้งพุทธศาสนาและกะ ศาสนาอื่นๆครับหมองนี่คือหมององค์พระธาตุพนมครับประดิษฐานพระอุรังคธาตุครับหรือว่ากระดูกส่วนหน้าอกของพระพุทธเจ้าครับ ไว้หมองนี่ตั้งแต่พศแปดครับหลังจากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นเสด็จดับขันปรินิพพานครับหรือว่าเพิ่น จากโลกนี้ไปได้แปดปีครับ ครับพระมหากัสสปะนะครับเพิ่นก็เลย นะครับอัญเชิญ กระดูกส่วนหน้าอกนะครับของพระพุทธเจ้านะครับเข้ามาณ ตรงจุดนี้นะครับ นะครับตอนนี้นะครับก่อนเข้าก็ต้อง ผ่านจุดคัดกรองก่อนนะครับ ผ่านจุดคัดกรองต่างๆนะครับ นี่นะครับ นี่เลยครับเราก็มาตามหา เอฟ ซี อันนี้มาจากจังหวัดไหนนะครับ
จากกรุงเทพมหานครค่ะ
เคยเคยมาบ่อยไหมครับพระธาตุพนม
ไม่เคยค่ะมาครั้งแรกค่ะ
ไม่เคยเลย มาครั้งแรก
ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าองค์พระธาตุพนมเนี่ยถึงแม้ว่าจะมาเพียงครั้งแรกแล้วก็จะได้มาอีกหลายๆครั้งถ้ามาครบเจ็ดครั้งถือว่าได้เป็นลูกพระธาตุพนม นะครับเข้าไปไหว้ข้างในกันเลยเนาะนี่นี่เลยครับ เอฟ ซี จากทางกรุงเทพนะครับ นี่เลยครับพี่น้องครับบัดนี้เว้าภาษากรุงเทพก็ได้เว้าภาษาอีสานก็ได้เนาะ แล้วก็ทักทายพี่น้องยามมื้อเช้ายามมื้อเช้าครับ กับบรรยากาศดีๆแล้วก็ ในจุดที่บอกว่า มีแต่สิ่งดีงามสิ่งงดงามนะครับโอ้ที่องค์พระธาตุพนมนะครับเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างในกันนะครับว่า ทางด้านนั้นนะทางด้านในนั้นนะครับ มี อะไรบ้างนะครับ ครับพี่น้องครับมาหอดแล้วก็ต้องมาหอดแล้วก็ต้องนี่เลยครับ มาสัมผัส บรรยากาศที่ เพื่อนบอกว่าเป็นบรรยากาศที่ หลายท่านหลายคนนั้น มาแล้วอยากมาอีกครับ ส่วนใหญ่แล้วครับมาถึงแล้วก็จะมา บูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับเพื่อที่จะไปถวายองค์พระธาตุพนมนะครับเพื่อที่เสริมความเป็นสิริมงคลนะครับมองนี่ครับ นี่นะครับพี่น้อง องค์พระธาตุพนมนะครับถือว่าเป็นพระธาตุประจำวันเกิดนะครับของผู้ที่เกิด วันอาทิตย์นะครับ ประดิษฐานอยู่ที่ วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารนะครับอำเภอ ธาตุพนม จังหวัด นครพนมนะครับวันนี้เราก็มี เอฟ ซี จากทางศรีสะเกษก็มีนะครับบ่าวยงอลังสะออนก็มานะครับ สวัสดีบ่าวยงครับผม
ไอ้โตโต้นะครับ
ครับโตโต้สโนแยมจาก สุรินทร์ครับ สาวปังป้อนจากไสครับสาวปังป้อน
สวัสดีจ้า
จากไสนอสาวปังป้อน
จากสำนักงานเลยค่ะ จากเมืองเลย
จากเมืองเลยบอกเมืองไปบ่หอดจากเถื่อเมืองเลยนะครับ
แม่น
เมืองเลยจากเมืองเลยก็มานะครับ
เจ้าเลื่อยเถื่ออะไรได้นี่
อันนี้คอยกันเลยอ้วนอ้วนเกินแล้วนี่ครับ นี่แหละครับองค์พระธาตุพนมนะครับที่ถือว่า เกิดมาหนึ่งครั้งนะครับเกิดมาหนึ่งชาติต้องได้มา สักการะนะครับตากงตากล้องก็ต่าง นะครับต่าง ถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกแล้วก็ถ่ายภาพไว้เพื่อการโฆษณาประชาสัมพันธ์ให้ เหล่าพุทธศาสนิกชนนะครับได้เดินทางมาท่องเที่ยวกันนะครับ ชมศิลปะต่างๆนะครับมาแวนวาสิเป็นประตูโค้งนะครับประวาแมนสิเป็น อย่างอื่นนะครับประตูโค้งประตูทางเข่านะครับซุ้มประตู นะครับมีความสวยสดงดงาม นะครับผู้ใดมากะอยาก ถ่ายรูปนะครับผู้ใดมากะ อยากที่จะ สัมผัสกับบรรยากาศและกะ ความเป็นสิริมงคลนะครับอยู่หม่ององค์พระธาตุพนมแห่งนี้นะครับ เขามาแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวสิภาพมาเบิ่งครับ ส่วนใหญ่ก็สิมาถ่ายรูปกันนะครับ ตากล้องจากทั่วสารทิศเลยนะครับ นะครับ หมองนี้มาบูชาดอกไม้ธูปเทียนเรียบร้อยนะครับ เข้าเข้าไปข้างในไหมครับ นัดนัดขึ้นรถ เก้าโมงสี่สิบครับ โอเคครับ นะครับเราจะตามดาราคู่นี้ไปนะครับ พูด <laughs> ตามดาราไปครับจาก เอส ดี Travel นะครับ จังหวัดสุรินทร์
พร้อมมาลัยมงคลปลียอดพระธาตุพนมท่อนที่สาม
นี่ครับ โอ
เสร็จเรี้ยบร้อยแล้วเวลา สิบนาฬิกาเก้านาทีก็จะมีการประกอบพิธี
เนี่ยครับ
ยกปลียอดทอง
พามาไหว้พามากราบมาไหว้ครับแต่ว่าผมสิพาคุณผู้ชมเข้าไปเบิ่งทางในครับ
ซึ่งก็ขึ้นประดิษฐานบนยอดองค์พระธาตุ
โอ้ข้างในเข้าเข้าไปบ่ได้นะครับ ก็ต้องนี่เลยครับ เข้าไปบ่ได้ก็ต้องมาสักการะมองนี่ครับพี่น้อง
ด้วยก็แล้วกัน
นี่แหละครับตอนนี้ก็มา กราบไหว้ขอพรองค์พระธาตุนะครับ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะครับ นี่แล้วก็ ทางด้านในครับคุณผู้ชม นี่ครับทางด้านในองค์ ที่อยู่ในศาลานะครับ นะครับก็ไหว้พระเป็นคู่ๆนะครับ ขอให้สุขสมหวังดังหมาย สิ่งที่ตั้งใจไว้